Hello สวัสดี Welcome to หนองคาย <laughs> มาหอดหนองคายหุยเห็นไหม พี่น้องตอนนี้อยู่ที่หนองคายนะคะ มาถึงแล้ว จองโรงแรมไว้แล้วก็เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาขามแต่เช้าเฮาก็จะตื่นประมาณหกโมงไปเตรียมไปถ่ายอยู่ด่านก็ประมาณเจ็ดโมงแต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าขามประมาณแปดโมงเพื่อเฮ็ดเอกสารโน่นนี่นั่นเผื่อไม่เรียบร้อยอะไรอย่างซี้นะเฮาก็ไปประมาณ เจ็ดโมงกว่าๆก็ได้เพราะว่านี่อยู่ใกล้นี่เฮาอยู่โรงแรมแล้วก็ด่านอยู่ใกล้นี่อืม
สามโล
และพรุ่งนี้นะคะ เราจะไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ เมืองนอกที่ประเทศเพื่อนบ้านสปปลาวนั่นเอง อ่า รอบนี้เราจะมี น้องเพลงไปด้วยแพรวพราวน้องเพลง น้องฮอสซี่ น้องต้าและน้องวินเนอร์ รอบนี้เด้อพี่น้องเด้อลากา มี backup มีดนตรี ครบทุกชิ้น อ่า คือเขาต้องไป check sound sound check ประมาณบ่ายสามโมงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเผื่อเวลาเดินทางด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมพร้อม ชุดเครื่องประดับอีหยังก็คือเตรียม อืมผู้เตอร์น้องเพลงก็อยู่อีกห้องนึงคือนี่แหละพี่น้องคะเตรียมตัว เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพยายามนอน ห้องสิพยายามนอนแต่เว้นแต่ว่าก่อนนอนก็ต้องกินก่อน อืม ก่อนนอน โอ้ยก็ลืมปิดอันนั้นไว้ดังอืดอืดอยู่เนาะแพ้วผ้าก็ได้ อืม <laughs> แพ้วผ้าเปิดอัน แจ้งเตือน บานนี้ เป็นคนทายเนี่ย ผู้ใดที่เบิ่งคลิปแพ้วผ้าอยู่ ก็คือจะเห็นผ่านๆตา บางคนก็แบบว่า เอ้ยแพ้วผ้ากินอะไรแม่นบ่คือที่จริงเป็นคนที่ท้องผูกถ่ายยาก อืม แล้วก็เป็นคนที่ แต่ก่อนน่ะ คือไขมันบ่อ้วนบ่บ่เป็นแบบว่าอ้วนเด้แต่ว่าผมเป็นคนที่ว่ามีไขมันเป็นบางจุดบางส่วนจังซี่นะนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นดีท็อกล้างลำไส้ที่ช่วยในเรื่องของการขับถ่าย สลายพุง ลดหน้าท้องนี่เลย ที่สำคัญก็คือไผที่เป็นริดสีดวง กรดไหลย้อน หรือว่าทายยากแห้ง ยิ่งอายุเยอะแล้วแบบว่าเราอ่าระบบการเผาผลาญในร่างกายของเขาเนี่ย มันก็จะเสื่อมไปเรื่อยๆนะตัวนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการขับถ่าย เป็นดีท็อกล้างลำไส้บ่ได้ล้างแค่ของเสียหรือว่าสารเคมี แต่ตัวนี้คือมันจะล้างไขมัน ผู้ลางคนก็เลยว่าแพ้วผ้าคือกินหลายคือบ่บ่อ้วน ก็เพราะว่าเฮามีตัวซอยที่ดีนั่นก็คือดีท็อกล้างลำไส้ ใครที่ทานอยู่รีวิวด้วยนะคะ ข่าวดีอ่าข่าวดีมาแล้ว ตอนนี้กล่องเล็กมาถึงแล้ว กล่องเล็กขนาดทดลองใครที่ไม่เคยกินแนะนำเอากล่องเล็กไปลองก่อนนะคะ กล่องน้อยสามร้อยห้าสิบใครที่เบิ่งคลิปนี้อยู่กะส่งให้ฟรีเลย ถ้าผู้ใดเป็นลูกค้าประจำกล่องเล็กมาแล้วนะคะ โปรโมชั่นสองกล่องใหญ่แถมหนึ่งกล่องเล็กจัดไปเลยอ่าสองกล่องใหญ่กล่องใหญ่จะมีสิบซอง กล่องเล็กจะมีห้าซอง แต่ถ้าผู้ใดบ่เคยกิน อยากให้ลองเอากล่องหน่อยไปลองก่อนสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ คือดีมาก ลงทุนลองกินดูสามร้อยห้าสิบบาทวันนี้คือดูอยู่คือส่งฟรีไปเลยอ่าแบบโอนมีเก็บปลายทางถ้ากลัวมิจฉาชีพก็เก็บปลายทางไปเลยบวกเพิ่ม เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วแต่นะคะอ่าเมื่อกี้นี่กล่องน้อยเบิร์ดตอนนี้กล่องกล่องเล็กมามาแล้วแล้วทีนี้ลูกค้าประจำก็จัดได้เลยสองกล่องใหญ่แถมหนึ่งกล่องเล็กส่งให้ฟรีแบบโอนมีระบบเก็บปลายทางใครที่กินอยู่ช่วยกันรีวิวอันนี้คือกินก่อนนอนนะคะ ไม่ได้กินสามมื้อแล้ว เพราะว่าลืมเอาไป ไปพัทยาลืมเอาไป อืม แล้วก็ดื่มน้ำตามด้วยเล็กน้อย อ่า ออกฤทธิ์ประมาณแปดชั่วโมงถึงเก้าชั่วโมงเพราะว่าเขาเป็นคนทานหนักถ้าคนธาตุเบาก็จะออกประมาณหกเจ็ดชั่วโมงก็ถ่ายแล้วไม่ปวดบิดขี้ออกหมดไส้หมดพุงขี้แล้วจนจอยขี้จนพุงแฟบพุงยุบ สนใจพิมพ์สนใจดูทางเพจได้เลยนะคะบ๊ายบายฝันดีนะคะ